มาแข่งเกมกันมาเล่นเกมนี้เลยกับ Five อะไรครับ แต่ว่าถ้าชีวิตมันเยอะไปเล่นกัน2ชีวิตก่อนใครแพ้ก่อน2ชีวิตเละครับผมมาเริ่มเลย วิธีการเล่นก็ไปหาดูคลิปอื่นอย่างที่บอกนะฮะนี่เราจะเล่นกันเลยนะอยากจะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่เร็วมากเล่นแบบ turn หนึ่งคือแบบไวเหลือเกินนะแล้วแจกคนละ10ใบนะฮะ10ใบนะใครทำแต้มเกิน21แพ้นะหรือว่าใครไพ่หมดหน้าตักของตัวเองก่อนชนะนั่นเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะให้น้องเริ่มก่อนละกันวางเลยเริ่มเลย
5
5 5
10
10 13จ้ะ
17
17 18
21
21 21เหรอ21ก็กลับมาหาดิฉัน กลับมาหาดิฉัน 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 กลับมาดิฉัน กลับมาดิฉันแต่ว่าแม่แพ้ค่ะ แพ้หนึ่งตาแล้วแม่นะคะแพ้หนึ่งตาแล้วแม่มาจับไพ่ใหม่ นี่จะเป็นรอบที่2นะจ๊ะตอนนี้ฉันตายไปแล้วหนึ่งรอบถ้าตายอีกรอบหนึ่งคือแพ้อยู่ดีนะจ๊ะบอกแล้วว่าเกมนี้เล่นเร็วเล่นไวมากก็ถึงมีถึง5ชีวิตแต่เราเล่น2ชีวิตพอนะแจก10ใบเหมือนเดิมจ้า แต่ก็งงเหมือนกันทำไมเซตนี้ทำไพ่สูตรเป็นรูปหัวกะโหลก <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรนะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวตัดฉันเริ่มบ้างนะฮะรอบนี้ฉันเริ่มบ้างนะฮะ อ่ะกลับมาหาดิฉันก่อนเลยนะฮะ กลับมาดิฉันก่อนเลยนะฮะ10ไปเลยจ้ะ10แหละ
12
12กลับมาหาดิฉันเลยค่ะ กลับมาหาดิฉันเลยค่ะ กลับมาหาดิฉันเลยค่ะแล้วก็12เหมือนเดิม
กลับมาหา
12อยู่นะหมดยัง
18
18หมดยังหมดแล้วนะ18 ลงไปแล้ว18ลงไปเลย21ค่ะถ้าเขาลงแต้มอีกแพ้เลยนะเดี๋ยวนี้21แหละ
หมดแล้ว 21
0 0เหรอ ก็แพ้สิคะมีแต่แต้มค่ะเอ้ยได้ดิลง10ลืมเขาจะ10แล้ว
21
แพ้อยู่ดีตาย2รอบแล้ว อ่ะยอมอ่ะเละก็เละอ่ะ แพ้เด็กแหละ ฉันแพ้เด็กตลอด สนใจก็สั่งนะจ๊ะ